ทำเอาแฟนคลับงงกันทั้งประเทศนะคะเมื่อนักร้องลูกทุ่งตัวอย่างนะคะนั่นก็คือยุ้ย ญาติเยอะอยู่ๆเนี่ยก็มีคลิปรูปคู่กับหนุ่มหล่อหน้าตาดีนะคะก็แนบชิดสนิทสนมเลยโพสต์ใน ไอ จี ของผู้จัดการส่วนตัวของนักร้องดังที่ใช้ชื่อว่าคุณบุ๊กนะคะ พี อาร์ ทำเอาแฟนคลับเข้าใจว่าชายหนุ่มในคลิปนั้นเนี่ยเป็นลูกชายของนักร้องดังก็แห่คอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของสองแม่ลูกกันมากมายเลยทีเดียวซึ่งส่วนมากนะคะแฟนคลับจะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าหล่อเหมือนแม่หล่อมากลูกถอดหน้าคุณแม่มาเลยค่ะอย่างหล่อแม่ลูกน่ารักมากค่ะเนี่ยจากคลิปคลิปนี้แหละคือถามว่ามีความคล้ายไหมก็นิดนึงแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนะคะซึ่งเรื่องดังกล่าวที่หลายคนสงสัยว่านักร้องดังเนี่ยย่องเงียบมีลูกชายที่ปิดไว้อีกคนหรือเปล่าเพราะว่าปกติจะเห็นมีลูกชายแค่คนเดียวก็คือน้องลูกทุ่งที่ยังเด็กกว่านี้นะคะแต่ว่าชายหนุ่มรูปหล่อในคลิปนี้โตเป็นหนุ่มแล้วสรุปเป็นใครกันแน่ซึ่งคนใกล้ตัวเปิดเผยให้ได้ฟังค่ะบอกว่านักร้องดังมีลูกชายคนเดียวก็คือน้องลูกทุ่งนี่แหละตามที่ทุกคนได้เห็นแต่ว่าหนุ่มหล่อในคลิปนั้นก็คือเป็นน้องชายนะคะชื่อว่าน้องเฟิร์สค่ะ ก็น้องเขาเป็นนักแสดงในสังกัดของพี่บุ๊กปริญญาซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวคนเดียวกันนะคะแล้วก็บังเอิญวันนั้นน้องเฟิร์สเนี่ยเขามีงานถ่ายแบบแล้วพี่ยุ้ยก็ไปหาที่กองถ่ายก็เลยถ่ายกันขำๆค่ะทางพี่บุ๊กที่เป็นผู้จัดการก็ไปโพสต์ใน ไอ จี ของพี่เขาก็ไม่รู้ว่าจะมีคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นลูกชายพี่ยุ้ยเอ้าบรรดาแฟนคลับแฟนเพลงก็คงจะโล่งใจกันไปนะคะ เมื่อหนุ่มปริศนาในคลิปเป็นพี่น้องร่วมวงการไม่ใช่ลูกอย่างที่ทุกคนเข้าใจค่ะ ส่วนอีกประเด็นนะคะที่ทำให้เธอเดือดจัดเลยเนี่ยก็คือคอมเมนต์ที่ว่าพอได้สามีตลกในวงแล้วก็ไม่ค่อยมีคนติดตามเท่าไหร่ไม่ค่อยดังงานนี้นะคะพี่ยุ้ยก็แคปคอมเมนต์ที่ฟาดกลับเรียบๆแต่เจ็บจี๊ดนะคะบอกว่าไม่เป็นไรจ้าแค่เคยติดตามก็ขอบคุณแล้วนะคะไปตามน้องๆรุ่นใหม่ที่ดังๆที่รอการสนับสนุนเธอค่ะเพราะว่ายุ้ยเองหลังๆมาเนี่ยก็เลือกแฟนคลับเหมือนกันจ้ะ <laughs> ก่อนจะโพสต์ล่าสุดอีกนะคะบอกว่ายุ้ยปากจัดระดับสิบเท่ากับใช่ค่ะเป็นคนหยาบคายที่มีมารยาทเข้าใจใช่ไหมคะฉันร้ายทั้งในเฟซในจอนอกจอตัวจริงด่าได้หมดไอเฮียไอห้าเหมือนคนอื่น <laughs> แต่ฉันมีกาลเทศะสมควรใช้ภาษาแบบไหนกับใครไม่ใช่ถ่อยไปวันๆค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะเรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะและถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ